สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูรุ่งศุภกรณ์โหมดมณีนะครับ กับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้คือเรื่องของเหตุการณ์ในชีวิตเรานะครับ จุดประสงค์นะครับในการเรียนก็เพื่อ หนึ่ง สามารถระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในแต่ละช่วงเวลาได้ สอง จำแนกคำบอกช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบันและอนาคตนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้นักเรียนดูนะครับ ทั้งสองภาพด้านบนและด้านล่าง ว่าทั้งสองภาพมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ เรามาดูภาพด้านบนก่อนนะครับ นักเรียนเห็นความแตกต่างไหมครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตในการเดินทางนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ ภาพด้านบนนี่คือเป็นการเดินทางนะครับ ในอดีต เราก็ใช้การเดินทางโดยใช้วัวใช้ควายนะครับ ในการลากรถนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เราใช้รถยนต์นะครับ เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเดินทางไปไหนได้สะดวกนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นวิถีชีวิตอาชีพนะครับ การประกอบอาชีพทำนา จะเห็นว่าในอดีตนะครับ เราก็ใช้ควายไถนา แต่ปัจจุบันนี้เราใช้รถไถ เขาเรียกว่าควายเหล็กแล้วนะครับ เป็นรถไถ ซึ่งก็สามารถทำนาได้เยอะนะครับ ต่อไปเราดูถึงเรื่องคำบอกช่วงเวลาครับ ช่วงเวลาคืออะไร ช่วงเวลาก็คือเวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ จนถึงเวลาที่สิ้นสุดเหตุการณ์นั้น ซึ่งเราแบ่งได้นะครับ เป็นสามช่วงเวลาคืออดีต ปัจจุบัน อนาคตนะครับ มันก็จะมีคำบอกช่วงเวลา ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนก็ได้ใช้นะครับคำบอกช่วงเวลาแล้วทำให้เราทราบถึงเรื่องช่วงเวลานะครับ ด้วยคำบอกช่วงเวลา เช่น อดีตบอกเมื่อวาน ปัจจุบันคือวันนี้ อนาคตสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคือพรุ่งนี้นะครับ อดีตก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ปัจจุบันคือตอนนี้เลยช่วงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้เลยนะครับ อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เรามาดูคำบอกช่วงเวลาเช่น สัปดาห์ที่แล้ว คืออดีต ปัจจุบันคือสัปดาห์นี้ อนาคต สัปดาห์หน้า ครั้งก่อนคืออดีต ครั้งนี้เป็นปัจจุบัน ครั้งหน้าเป็นอนาคต ปีที่แล้วเป็นอดีต ปีนี้เป็นปัจจุบัน ปีหน้าเป็นอนาคต คราวก่อนเป็นอดีต คราวนี้เป็นปัจจุบัน คราวหน้าเป็นอนาคต สมัยก่อนเป็นอดีต สมัยนี้เป็นปัจจุบัน สมัยหน้าเป็นอนาคต ชั่วโมงที่แล้วเป็นอดีต ชั่วโมงนี้เป็นปัจจุบัน ชั่วโมงหน้าเป็นอนาคต ปีที่แล้วเป็นอดีต ปีนี้เป็นปัจจุบัน ปีหน้าเป็นอนาคต เหตุการณ์ในชีวิตเรานะครับ เวลาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ การเปลี่ยนแปลงเวลาพร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย ตั้งแต่เราเด็กจนเราโตเราแก่นะครับ ถ้าเราจะเล่าถึงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเรียงลำดับเวลาที่เกิดขึ้น ใช่ไหมในอดีต ปัจจุบัน หรือว่าอนาคต นักเรียนดูในภาพอดีตเขาเป็นเด็กน้อยนะครับ ปัจจุบันเขาโตขึ้นเป็นนักเรียนแล้ว พออนาคตเขาก็จะต้องแก่เฒ่านะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนก็ต้องพบเจอนะครับ อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ เหตุการณ์ในชีวิตเรานะครับ เช่นในอดีตเราเรียนชั้นอนุบาล ปัจจุบันเรียนประถม ในอนาคตเราก็จะเรียนชั้นมัธยมต้น มัธยมปลาย จนถึงเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ เรามาดูนะครับคำบอกช่วงเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นในอดีตนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในอดีต ปีที่แล้ว ฉันอยู่ชั้นอนุบาลสาม ถ้าปัจจุบันล่ะ ปีนี้ฉันอยู่ชั้นป หนึ่ง อนาคตล่ะ ปีหน้า ฉันจะอยู่ชั้นปสองอย่างเงี้ยครับ หรือนะครับ เมื่อวาน เป็นวันจันทร์ ปัจจุบันล่ะ วันนี้เป็นวันอังคาร อนาคตล่ะ พรุ่งนี้เป็นวันพุธนะครับ นี่คือการใช้คำบอกช่วงเวลานะครับ สรุปเลยนะครับ การ เรียงลำดับเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลังนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและอนาคตนะครับ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้นะครับ มันจะสอดคล้องกัน ทีนี้ครูก็มีใบงานนะครับ เป็นใบงานชุดที่สี่นะครับ เป็นใบงานชุดที่สี่นะครับ ให้นักเรียน เติมอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต หน้าข้อความที่เราอ่านแล้วว่า อันนี้น่าจะเป็นอดีต อันนี้น่าเป็นปัจจุบัน หรือจะเป็นอนาคต เช่นข้อหนึ่ง พรุ่งนี้น้ำส้มจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ข้อสอง วันนี้ ฉันมีเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูรุ่งนะ ตอนนี้ น้ำเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ปีที่เท่าไหร่เขาไม่บอกบอกตอนนี้ ต่อไปเดือนหน้าดำจะไปเที่ยวเชียงใหม่ เดือนนี้ที่โรงเรียนของแก้วแข่งกีฬาสี ปีก่อนไก่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีหน้าใหม่จะเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เมื่อวานนี้ฟ้าไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว นี่คือแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนใส่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ สำหรับการ ฟังบรรยายไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าใจนะครับว่า ทำอย่างไรและนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องคำบอกช่วงเวลาอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะครับ สำหรับก่อนจากวันนี้ครูก็ขอฝากในเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ โดยเฉพาะการใส่แมส การล้างมือบ่อยๆ การเว้นระยะห่างนะครับ เพื่อห่างไกลจากโรคโควิด แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ